สวัสดีครับอยู่กับมิตซูซุปเปอร์โปรครับ
และโจค่ะมิสซูเอ็มพีนะคะ
วันนี้เราอยู่กับ4ประตูเตี้ยแต่งซิ่งกันอีกแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะกับตัวนี้นะคะเป็นตัว Triton นะคะ Double Cab GLX นะคะ ตัวนี้จะเป็น4ประตูตัวเตี้ยนั่นเอง
นะครับตัวนี้สีขาวด้วยราคาที่ 685,000 บาทนะครับ
ใช่แล้วถ้าเป็นสีทั่วไปเป็นสีเมทัลลิกก็เพิ่มอีก 7,000 เท่านั้นนะคะ
เป็น 692,000 เนาะแน่นอนครับคันนี้ลูกค้าได้โปรพิเศษจัดเต็มมาอีกแล้วนะครับ
ใช่แล้ว ใช่เพราะว่าเนื่องจากลูกค้าเนี่ยมีสิทธิพิเศษนะคะ เป็นพนักงานที่อยู่ในผลิตชิ้นส่วนให้กับรถยนต์มิตซูนะคะ
โอ้โหนะครับเป็นผลิตชิ้นส่วนรถยนต์มิตซูได้โปรพิเศษโดยคันนี้ครับบอกเลยลูกค้าได้รับโปรฟรีดาวน์ไปเลยนะครั้บโอ้โห
โอ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะ แต่งเต็มให้สวยทั้งคันนะคะ
ค่างวดอยู่วัน 9,000 9,000 ปลายๆนะ 9,800 9,900 นี่เองนะครับ
คุ้มค่ามากๆเลย เรามาดูกันค่ะว่าโปรโมชั่นฟรีดาวน์เนี้ยแต่งอะไรให้บ้างค่ะ
โอ้โหนี่เลยนะครับมาตั้งแต่ตัวโลโก้ฝากระโปรงหน้านี่เลยนะครับเท่ๆแบบนี้เลย
เมื่อลูกค้าเลือกที่จะไม่ wrap เนาะเราก็แถมเป็นตัวโลโก้ให้ได้เลยนะคะ
อันนี้ก็เป็นโลโก้ไททันสปอร์ตสีดำนะครับให้มันขึ้นกับสีขาวตัดกันไปเลยนะครับ
ใช่ ถัดมาเนาะก็ต้องเป็นชุดแต่งเท่ๆแบบนี้นะคะ ตัว S-Sporty เซ็ตใหญ่เซ็ตเต็มค่ะ
นะครับตัวนี้ก็มาชุดเต็ม20กว่าชิ้นนะครับตั้งแต่นี่เลยกระจังหน้านะครับเป็นสีดำตัดกับสีแดงให้เลยนะครับ
ใช่แล้วสวยงามมากๆนะคะ ถัดมานี่ก็จะเป็นตัวครอบตัวโครเมียมตัว C ค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นนี่เลยครับสเกิร์ตด้านหน้านะครับนี่ตัด3สีตัดมาเป็นขาวกับดำเลยนะครับนี่สวยๆมีโลโก้ข้างหน้าด้วย
ดูสวยงามลงตัวนะคะ ก็ยังมีสเกิร์ตด้านข้าง รวมถึงตัวครอบกระจกมองข้างนะคะ ครอบเสาอากาศนะคะ
เสาอากาศนะครับมี Kevlar เสากลางทั้ง4บานให้นะครับเรียบร้อยเลยนะครับ
ใช่แล้วก็ยังมีตัวสปอยเลอร์หลังนะคะ roll bar เตี้ยนะคะตลอดแนวยาวกระบะนะคะ
เป็นสี ดำ โอ้โห ส่งเท่ๆมาเลยนะครับแล้วก็รวมถึงสเกิร์ตด้านหลังนะครับก็มาประก่บ3ชิ้นนะครับเข้ารูปสวยๆเลยนะครับ
ใช เซตใหญ่เซตเต็มต้องครบเซตแบบนี้นะคะ
โอ้โหนะครับอย่างอื่นก็ยังมีนะครับไม่ว่าจะเป็นติดฟิล์มนะครับให้รอบคันเรียบร้อย
ดูสวยงามมากๆ ค่ะ กระบะ liner ของแท้มิตซูนะคะ
กันสาดข้างนะครับติดให้ครบถ้วนเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ความหล่อเนี่ยค่ะ ไม่ได้เลยก็คือตัว แม็ก 18 นะ
โอ้โหนี่เลยนะครับมีแบบให้เลือกเพียบนะครับซึ่งลูกค้าเลือกอันนี้เป็นลายพิเศษของเราเลยนะครับเป็นสีทองโห
ใช่ ค่ะ ใช่ข้างนอกตัวก้านเนี่ยก็จะเป็นสีดำแต่ว่าข้างในเนี่ยก็จะเป็นสีทองโอ้โหดูสวยมากแล้วก็ลูกค้าเลือกเป็นพวกดิสเบรกครอบเป็นสีดำนะคะ
โอ้โหให้มันเข้ากันแบบเขาอยากดู
เข้ม
เข้มๆหน่อยนะโอ้โห
ใช่ หล่อลงตัวมาก
อันนี้ก็ ใช่เลยอันนี้คือเรื่องของภายนอกนะครับ
ๆค่ะ
แต่ภายในเราก็ยังมีเปลี่ยนด้วยนะโอ้โหคันนี้เปลี่ยนเยอะด้วยข้างใน
ใช่
นะครับ
ภายในเนาะจากเบาะผ้านะคะลูกค้าก็เลือกรับเป็นเบาะหนังซึ่งลูกค้าขอเป็นสีพิเศษก็คือจะเป็น two-tone แบบผสมนั่นเองค่ะ
ลูกค้าแบบขอเลยครับเอาสีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> เอา
ตรงนี้สีนี้ตรงนั้นสีนั้นทำได้ค่ะดีไซน์ให้ได้เลย
โอเค ตรงนี้ก็คือตัวขอบนอกกับตัวหัวเบาะจะเป็นสีดำเนาะแล้วก็ตัวที่เป็นข้างในอ่ะตรงกลาง
ประมาณตัวตรงหลังหรือว่าตรงที่นั่งอ่ะก็จะออกเป็นสีออกแดงเลือดหมูเลือดหมูหน่อยนะคะ
แดงเข้มๆ แดงเข้มๆนิดนึงนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับเรายังเปลี่ยนเครื่องเสียงให้ใหม่เรียบร้อยด้วยนะครับ
ค่ะ จากปกติก็จะเป็นพวกเครื่อง2ดินเนาะ CD วิทยุปกติเปลี่ยนเป็นจอ Android นะคะ
เป็นจอ Android นะครับตอนนี้นะครับเชื่อมเน็ตแล้วก็เล่นแบบเขาเรียกคล้ายๆพวกมือถือเลยนะครับ
ใช่ก็คือเหมือนแบบแท็บเล็ตแอป iPad อะไรอย่างนี้สบายได้เลยนะคะแล้วก็ยังมีตัวกล้องนะคะมองภาพขณะถอยหลังเมื่อเข้าเกียร์ถอยหลังด้วย
โอ้โห แล้วก็ยังมีติดกล้องบันทึกหน้าเชื่อมกับตัวจอตัวนี้เข้าไปด้วยเลยนะครับ
ใช่ก็คือบันทึกภาพเหตุการณ์ลงเข้าไปในตัวจอให้เลยนะคะ
โอ้โหครบเครื่องนะครับความปลอดภัยความสวยงามแล้วก็ความบันเทิงคือมาครบจัดเต็มนะครับในรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ สวยงาม perfect เลยแล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็มีขอซื้อเพิ่มอย่างหนึ่งเนาะก็จะเป็นตัวครอบกันรอยมือเปิดเท่านั้นเองนะประมาณ900 บาทเท่านั้น
นะครับก็นิดเดียวนะครับเราให้ราคาพิเศษอยู่แล้วนะครับในการซื้อเพิ่ม
ใช่เพราะว่าของเราอันนี้มันเป็นสินค้าเป็นแบบตัวดำเงาด้วยไม่ใช่ดำแบบด้านปกติราคาก็จาก900เนี่ยคือถูกมากๆแล้วนะคะ
โอ้โห นะครับแน่นอนแล้วคันนี้นะครับบอกเลยลูกค้าไม่ต้องมารับเองด้วยนะครับลูกค้านอนรออยู่ที่บ้านที่อยุธยาโห
คันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปส่งให้ลูกค้าที่อยุธยาถึงบ้านพร้อมมีน้องหมีนะคะเตรียมเซอร์ไพรส์รออยู่ในรถอยู่แล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเอารถคันนี้นะครับกับตัวน้องไปส่งลูกค้ากันเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ
นะครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านลูกค้านะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับสวัสดีครับพี่รังสรรค์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับวันนี้ได้รถไปถูกใจไหมพี่
ถูกใจมากเลยครับสวยหล่อมาก
โอ้ สวยเลยโอ้โหหล่อกว่าในรูปไหมพี่
หล่อกว่าในรูปเยอะเลย
แล้วพี่อันก็ได้เลือกพวกลายล้อเองด้วยเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
ลายล้อเองเบาะนี่ก็พี่อันเป็นคนดีไซน์ตัวสีเบาะเองด้วยนะครับโอ้โห
ใช่ครับเป็นเบาะแดงดำ
เบาะแดงดำสวยเลยนะครับแล้ว
สวยสวยถูกใจมาก
ถูกใจเลยนะครับแล้วตอนไฟแนนซ์ทำเรื่องยากไหมพี่
ทำเรื่องง่ายมากครับ
แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียว2 วันไม่เกิน2-3 วันนะครับ
โอ้โห 2-3 วันแป๊บเดียวนี่คือรู้ผลเลยแล้วก็แต่งรถนี่ก็ไม่นานมากเนาะแป๊บเดียว
ใช่ครับรู้ผลเลยครับ ไม่นานครับ
นะครับแล้วก็ส่งรูปมาให้ดูด้วยนะแป๊บเดียวก็เสร็จเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็พี่รังสรรค์เจอผมทางช่องทางไหนมาเอ่ย
ทาง Facebook ครับ
อ๋อเจอในเพจเลยเนาะ
ใช่ครับ เจอในเพจ
โอ้แล้วก็คุยกันแล้วก็
ใช่ใช่ตกลงแต่งรถซื้อรถ
แต่งรถ แป๊บเดียว
แป๊บเดียวครับ คุยง่ายครับ
โอเคเลยนะครับ
ถ้าใครสนใจก็
ติดต่อที่
ติดต่อเซลล์ก๊อฟเลยนะครับบริการดีมาก
โอเค โอเคเลย
เยี่ยมเลยอย่างนี้เลยครับ
เยี่ยมเลยนะพี่โอเคขอบคุณมากๆนะครับพี่รังสรรัค์ขอบคุณมากครับเฮงรวยนะครับเนาะถ้าใครสนใจนะครับรถสวยๆโปรดีๆแบบนี้ครับติดต่อได้ที่ก๊อปปี้ซูซุปเปอร์โปรอีกช่องคือโจมิซูเอ็มพีนะครับวันนี้ผมลูกค้าไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โอเคคร บ